เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพ อินทรพัฒน์
13 มิถุนายน 2567 เวลา 12:30 น.สันติภาพ อินทรพัฒน์ สว.จังหวัดน่านปี 2543 ถึง 2549 ประธานมูลนิธิสันติภาพ เดินทางไปทำหน้าที่เป็นประธานฌาปนกิจศพมอบเงินร่วมทำบุญ 1,000 บาทพร้อมน้ำดื่มจำนวน5ลังและกล่าวขอบคุณแขกแทนเจ้าภาพสำหรับผู้วายชนนายสมเรืองเมืองอายุ 75 ปีณ ฌาปนกิจสถานบ้านห้วยปุกตำบลสะเนียนอำเภอเมืองจังหวัดน่านช่วยงานเพื่อแบ่งเบาภาระเจ้าภาพเรามิทิ้งกัน อีกหลากหลายภารกิจที่ได้สนับสนุนพี่น้องประชาชนและองค์กรต่างๆด้วยความเต็มใจยิ่งเพื่อมุ่งหวังในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจากใจสันติภาพ อินทรพัฒน์สมาชิกวุฒิสภาปี 2543 ถึงปี 2549 และประธานมูลนิธิสันติภาพ